ชี้วัดครับว่าใครจะได้ไปต่อในการลุ้นโควต้าเลื่อนชั้นรอบแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเริ่มเกมการแข่งขันครับ อัสสัมชัญยูไนเต็ดในชุดสีแดงขาวเปิดฉากบุกก่อนครับจากขวาไปซ้ายครับ แต่ตอนนี้ก็ตั้งบอลกลับไป ในแดนหลังกันก่อนครับ ขึ้นมาทางด้านขวาครับธนายุทธเปิดมาแต่ว่า พานุวัฒน์ โดนตัดไปได้โอซานิคอสโดนดึงเสื้อแต่ว่ายัง ตวัดต่อไปได้แต่ผู้ตัดสินให้ฟาวล์ย้อนหลังก่อนครับโดนดึงจนเสื้อยืดเลยครับ นาทีสุดท้ายของการทดเจ็บครับ ริวาสดันสูงเลยครับขึ้นมาทางด้านขวาเหมือนเป็นแบ็คขวาคนที่สองนะครับแต่ว่าให้ลูกนี้ก็ยังไม่แม่น โดนสวนแล้วครับ โอ้แต่พิชยุทธโดนโอบริมาไล่จากด้านหลังครับ ย่องมาจากด้านหลัง อัสสัมชัญก็ยังสวนกลับไม่ได้สุพรรณบุรีก็ยังครองบอลอยู่ จะมีโอกาสสักครั้งหรือเปล่าครับก่อนที่จะจบครึ่งแรก ดูแล้วอัสสัมชัญก็อาจจะต้อง ต้านทานสุพรรณบุรีเอาไว้ให้ได้ก่อนนะครับ แต่เปิดข้ามมาสุพรรณบุรียังแย่งบอลเอากลับมาได้ให้มาตรงกลางวงศธรพลิกผ่านไปได้ให้โอซานิคอสยังติดจางจีมิน หันหน้ามาเอ้าบอลหลุดมาถึงโอซานิคอสเอ้าโหซัดข้ามคานเฉยเลยครับโอ้โห โอกาสทองของสุพรรณบุรีหลุดลอยไปอย่างน่าเสียดายครับ จางจีมินแล้วเตะสกัดมาแล้วบอลไปกักกันเองบอลหลุดมาถึงโอซานิคอสล่อเป้าลูกนี้ จ่อๆแล้วแต่ว่าข้ามคานเฉยเลยครับ พลาดโอกาสสุดท้ายก่อนจบครึ่งแรกครับทำให้ อัสสัมชัญยูไนเต็ดกับสุพรรณบุรีก็ยังเสมอกันอยู่ศูนย์ต่อศูนย์นะครับในเกมที่จะช่วงชิงพื้นที่เพื่อที่จะขึ้นไปสู่อันดับที่สองบนตารางคะแนนของโซนภาคตะวันตกเพื่อต่อยอดไปเล่นรอบแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับลุ้นเลื่อนชั้นต่อไปนะครับ อาจจะเป็นตัวทีเด็ดของสุพรรณบุรีก็ได้ครับแต่เปิดมาลูกนี้เสาไกลโอซานิคอสได้เล็งเหลี่ยมโมงแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับ ลูกเปิดของพิทวัฒน์ครับบอลมันโค้งตกใส่ศีรษะของโอซานิคอสพอดีแล้วโหม่งลูกนี้เล็งอย่างดีเลยครับแต่เฉียวเสา ทางซ้ายอธิพัฒน์มาฉีกรับบอลแล้วโอซานิคอสไปเองครับผ่านไปหนึ่งผ่านไปสองแล้วล้มมีจังหวะ ตัดกันในเขตโทษแล้วผู้ตัดสิน ยังไงครับให้ฟาวล์แน่ๆแต่ว่าในเขตหรือนอกเขตครับ แต่ใบเหลืองนี่ออกสองใบติดต่อกันแล้วนะครับ ฝั่งระบายเลยครับตอนนี้ ทั้งพิทวัฒน์แล้วก็ดลชัยดีพุ่มครับ ดูภาพช้าครับจังหวะแตะผ่านธนายุทธไปแล้วหนึ่งแล้วก็สองครับน่าสนใจครับว่าจุดเกิดเหตุอยู่ในเขตหรือนอกเขตโทษครับโอ้หวุดหวิดเลยครับดลชัยถือว่าตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วครับ ก่อนที่โอซานิคอสจะพาบอลไปถึงในเขตโทษนะครับยังดีครับไม่เสียจุดโทษครับ เป็นแค่ฟรีคิกบริเวณกรอบเขตโทษด้านซ้ายครับ หวุดหวิดเลยครับ อีกก้าวเดียวนี่โอซานิคอสจะหลุดเข้าไปในเขตโทษและอาจจะเสียจุดโทษได้ครับแต่โอโมริเปิดเข้าไปลูกนี้บอลฉลับเปลี่ยนทางเข้าประตูครับ จนได้ครับสุพรรณบุรีปลดล็อกขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ครับนาทีที่หกสิบสาม จะให้เครดิตเป็นของโอโมริเลยหรือเปล่าครับ ถ้าเป็นเครดิตของโอโมริก็จะเป็นประตูที่สี่ของโอโมริมิดฟิลด์ชาวญี่ปุ่นในฤดูกาลนี้นะครับ เปิดแล้วบอลฉลับสุดท้ายจะโดนโอซานิโดน โรนัลโดริวาสหรือเปล่า นี่ครับหรือว่าบอลจังหวะสุดท้ายนี่อาจจะไปโดนผู้เล่นของอัสสัมชัญยูไนเต็ดนะครับ วงศธร เปิดเข้ามาแล้วได้ อธิพัฒน์จ่อจ่อลูกนี้แต่จับบอลแรกแล้วมันโดนบีบมุมครับบอลไปเข้าทางของดนุพลเซฟไว้ได้เอาชัวร์นะครับ เปิดมาลูกนี้พักบอลลงได้แต่มันห่างตัวครับอธิพัฒน์พยายามจะยิงแล้วแต่บอลโดนปิดมุมดนุพลเข้ามาช่วยไว้ได้ วรวิทย์วันวอนจะเปิดเข้าไป เปิดไปที่เสาไกลแล้วโหม่งมาลูกนี้ ผู้ตัดสินหันมาเห็นริวัส เล่นจังหวะสุดท้ายก็เป็นอันว่าจบเกมครับผู้ตัดสินเป่าจบเกม